คลิปนี้อัพใหม่เนื่องจากมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์เสียงเพลงนะครับ
ฉันจะไปหา ฆ่าปลายิงปลาเล่นดีกว่า ทำไมไม่มีปลาเลย ปลาไปไหนหมด เฮ้ย หนองนี่ปลาก็น้อยเลยเนี่ย ถ้าเขาไม่เลี้ยงปลาไว้ เขาจะเลี้ยงอะไรล่ะ เฮ้ย เฮ้ยจจระจระเข้ เฮ้ย เฮ้ยจระเข้มันว่ายน้ำมาทางนี้ด้วยเฮ้ยมันขึ้นมาบนบกแล้วเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยมันตามมาแล้ว มันมีกี่ตัวเนี่ย ขนาดอยู่ในป่ายังมีจระเข้เลยเหรอ ต่อไปนี้ ฉันจะไม่รังแกสัตว์จะไม่ทำร้ายสัตว์อีกต่อไปแล้วจะไปยิงอะไรดีเนี่ยไปยิงกระป๋องเล่นดีกว่า อ้าว ไก่สองตัวนี่ บังอาจมาเดินตัดหน้า การยิงของฉันเหรอ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยร้อนโอ้ยร้อนโอ้ยช่วยด้วย
ขาโดนน้ำร้อนลวก เจ็บเหลือเกิน โอ้ย นี่อาจจะเป็นเพราะ ฉันไปทำร้ายไก่หรือเปล่านะและฉันควรที่จะทารุณสัตว์ต่อไปหรือเปล่าเฮ้ยแต่ฉันก็ไม่มีอะไรทำเนี่ยงั้นวันนี้ ฉันจะไปหา ฆ่าปลายิงปลาเล่นดีกว่า <laughs> บึงนี้มีปลาไม่ค่อยเยอะเลยมีแต่กบแต่เขียดฉันยิงฉันก็คงจะไม่สนุกอะ ไปหาหนองอื่นดีกว่า
ปลาจ๋าฉันมาแล้ว อยู่ตรงไหนจ๋าหืม โอ้ เจ็บขายังไง แต่ฉันก็ต้อง ทารุณกรรมสัตว์ต่อ <laughs> เฮ้ยไม่โดน เฮ้ย ปลาอยู่ไหนหมดเนี่ยโอ้ โอ้ โอ้ย ไม่ได้ ฉันจะต้องหายิงปลาให้ได้ เฮ้เจ้าปลาน้อยแกคิดเหรอ ว่าแกจะรอดจากเงื้อมมือของฉันผู้นี้ ปลาเยอะเลย ฉันจะทำยังไงดี แบบนี้ แค่หนังสติ๊กมันยิงปลาไม่ได้แน่ อ๋อ ฉันต้องไปเอาสิ่งนี้มาสินะ <laughs> มันต้องใช้อันนี้สินะ อยู่ไหน ทำไมไม่มีปลาเลย ปลาไปไหนหมด เฮ้ย หนองนี่ปลาก็น้อยเลยเนี่ย ถ้าเขาไม่เลี้ยงปลาไว้ เขาจะเลี้ยงอะไรล่ะ เฮ้ย เฮ้ย จจระจระเข้ เฮ้ย เฮ้ยจระเข้มันว่ายน้ำมาทางนี้ด้วย เราจะมากลัวแค่จระเข้ไม่ได้ ถ้ามีจระเข้เราก็มีฉมวกเราต้องฆ่ามันในเวลานี้แหละถ้าเราไม่ฆ่ามันเวลานี้เราจะฆ่ามันเวลาไหน เข้ามาเลยเจ้าจระเข้เข้ามาเลยนี่ นี่ นี่เฮ้ยนี่เฮ้ย เฮ้ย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 มันขึ้นมาบนบกแล้วเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันตามมาแล้ว มันมีกี่ตัวกันเนี่ย ไม่อยู่แล้ว คำปุ่นหนีเร็ว
อะไรเหรอไอ้ปื๊ดเหมือนเธอกำลังวิ่งหนีอะไรมาเลย
หนีสิจระเข้บุกแล้ว
เฮ้ย
พวกมันเยอะเหลือเกินเฮ้ย มันมีกี่ตัวเนี่ย ขนาดอยู่ในป่ายังมีจระเข้เลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ย มันหลบได้เลยเนี่ย มันเป็นจระเข้ประเภทไหนกัน เขาเลี้ยงไว้หรือว่าอะไรทำไมมันเก่งขนาดนี้ ฉมวกของฉันก็ไม่มีแล้วด้วย ต้องเข้าไปเอาฉมวกแล้วเนี่ย จระเข้ฟาดหางจริงๆเลยนะเนี่ย นี่ ตายไปแล้วหนึ่งตัว โอ้โห เยอะ โอ้ยโอ้ยตายแล้ว เฮ้ย บ้าเอ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ทำไมมันเยอะอย่างนี้จระเข้ดุนี่นะหนีดีกว่า จระเข้จะมาไหมเนี่ย เฮ้ย มันจะมาแล้ว เฮ้ยไม่ได้ เราจะเสียชื่อไอ้ปื๊ด คนที่ชอบรังแกสัตว์แบบเราไม่ได้ ต้องฆ่าสัตว์ฉันจะฆ่ามันเอง จระเข้กี่ตัว ฉันก็จะฆ่ามันให้หมด ฉันจะต้องลุกขึ้นสู้ มาแล้ว มาแล้วเหรอ โอเคเข้ามาเลย เข้ามาเลยไอ้จระเข้ เออ เป็นไงเล่าทำไมมันเหนื่อยอย่างนี้ อุ้ย มาอีกเยอะเลยเฮ้ย กลับดีกว่า
อย่าคิดไปต่อกรกับสัตว์นักล่า ถึงเขาจะเป็นสัตว์ดุร้ายแต่เขาก็ไม่ได้มาเบียดเบียนเราก่อน ยิ่งเป็นสัตว์อันตรายแล้วเรายิ่งต้องระวัง เกิดต่อสู้กันขึ้นมาไม่ใช่แค่สัตว์จะตาย เราอาจจะตายไปด้วย ระวังนะครับอย่าไปท้าทายสัญชาตญาณของสัตว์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